เลขาธิการศาลปกครองยืนยันนะคะว่าการขอความเห็นจากประธานศาลปกครองในการเสนอแต่งตั้งข้าราชการตำรวจไม่ใช่เรื่องเสียหายและยังอยู่ในขั้นตอนทางธุรการค่ะ นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมเลขาธิการศาลปกครองนะคะแถลงข่าวชี้แจงกรณีส่งจดหมายขอสนับสนุนการแต่งตั้งพันตำรวจเอกชูธเรศซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานประธานศาลปกครองสูงสุดซึ่งถูกนำมาเปิดเผยในโลกออนไลน์ค่ะว่าเป็นการเสนอข้อมูลเพื่อให้มีการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจจากการเป็นที่รู้จักคุ้นเคยไว้ใจกันเป็นการตอบแทนผู้ที่มาช่วยงานศาลปกครองซึ่งไม่ใช่คนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้ง และโดยส่วนตัวก็มีความกังวลเรื่องของการตีความบทบาทหน้าที่ของศาลปกครองเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อองค์กร แต่การส่งจดหมายสนับสนุนดังกล่าวไม่ได้ขอผ่านหน่วยงานใดและทางประธานศาลปกครองก็ยังไม่เห็นจดหมายฉบับนี้เป็นเพียงการรายงานให้ทราบด้วยวาจาโดยอ้างว่าเป็นการขอคำแนะนำจากประธานศาลปกครองเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเท่านั้น เลขาธิการศาลปกครองยืนยันค่ะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นการแทรกแซงแต่เป็นเรื่องประกอบการพิจารณามากขึ้นและไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายโดยทุกอย่างยังอยู่ในกระบวนการและเป็นเรื่องของฝ่ายธุรการค่ะ